ตัวไหนเบียร์
เบียร์อยู่มัน
มาเลย
เออตัวไหนเบียร์ไปเร็ว
ไปเร็ว
มาเลย
ไปหอมทวดก่อน
มาลูกมา
หอมทวดก่อน
เออเดี๋ยวใส่ป่องส้มที่บ้านไปเร็ว
เออเดี๋ยวเอาไปใส่กระปุกตังเนาะไปเร็วหอมทวดก่อนลูกหอมทวดก่อน
แต่ละตังแล้วเลยในสาย อืม
หอมทวดก่อน
มาที่
อาจุ้ยอาจุ้ย
หอมแล้วหอมอะไรเบียร์หอม
เออดีครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับยังโดขอบคุณตาโดดู
เลย ลูกลูกลูกหน้าผ้าตรวจลูก
ขอบคุณครับครับนวดได้ทวดด้วยนวดได้ทวดด้วย
นวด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 กันนวดกัน
เอานวดดูเร็ว
นวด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 
นวดนวด
เออ
นวดอะด้วยนวดนวดนิ้วตีน
ไปนั่งใกล้ๆลูกนั่งใกล้ๆลูก
ยายเป็นไรยายเช็ดนะคน
นวดนี่นวดนวดนวด ไปนวดได้ทวด
น้องนวดได้ลูกนวดได้เนี่ย
นวด
น้ำนะ
ไปตึ้งนวดนวด
น้ำกินได้หรอก
ลูกเล็กเล่นรอ
นวดนวด
เลยนะ
ลูกลูกเองก้องลูกหรอกแล้วเรากินกันไม่ก้องลูกหรอกก้องลูกเอง
ภาษาก็มาทวดทวดเอ้ยมาย่ายย่าย
ร้องเพลงเร็ว
ธงชาติและ
อาวะ
ไม่เล้งเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยายไปความเร็ว
เฮ้ย
ได้น้องทองเอบีซีลาได้ใหญ่
ไม่ยอม
ไม่ย้องเหรอตรวจนวดด้วยลูกนุตรวจนวดให้น้อง สบายไหม
แล้วแดงไหมแล้วแดงไหม
สบายไหม
บอกได้เร่งไหมได้เร่งบอกได้เร่ง
สบายจังเลย
แม่บาบิวไป
มาก่อนว่าเปิดใจแต่ดีเจ็บนะ
แม่พาไปดูกุ๊กไก่
อ๋อเดี๋ยวไหนล่ะ
อยากอีแล่กุ๊กไก่
เดี๋ยวไหนล่ะ
ลูกยังลูกยังเอาไปที่เดียว
มันไปเห็นไก่ในงานนั้นลูกไก่
อ๋อ
ดึงบอกว่าเดี๋ยวเคยมาแล่บ้านตรวจ
ไม่รู้ไม่ได้ตามแต่ว่าไม่
ช่องพันว่าว่ามันไม่ถึงช่องพันมัน
ลูกชอบดูไก่เหรอ ในเมืองไม่มีไก่ให้ดูอะ
จะใกล้ได้ไหมนะติดตี้ไม่ใช่เอาไปเหรอ
ต้องย้าย แต่ที่นั่นลูกค้ามันปัญหา.